มื้อนี้อยู่กับคอกงัวบ้านทุ่งนะครับ มื้อนี้เอางัวออกมาทุ่งนาใหม่ เอามาใส่คอกใหม่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อันนี้แม่ติดลูกนะครับ เพิ่งออกลูกใหม่ พ่อเพิ่นพ่อทองแดงนะครับ ตัวเนี้ย TK202 ครับ แม่ลูกแดงกาฬสินธุ์นะครับ หูบาซินนะ กำลังกินหญ้า ให้หญ้าเพิ่งเสร็จนะครับ ตัวต่อไปนี่เป็นลูกของเพิ่นนะครับ ลูกแม่นี่ละ เป็นอ้ายผู้นอนอยู่หั่น อันนี้ลูกซีวายนะครับ น้องวาเลนไทน์ ลูกซีวาย ตอนนี้ได้ 14 เดือนแล้ว 14 เดือนนะครับ แข้งขาใหญ่ โตใหญ่ แข้งขาใหญ่ ติดโบสน้ำ ลูกซีวายนะครับ ตัวนี้ ซีวาย บรรยากาศดีครับมื้อนี้ ลมพัดเบาๆ อุณหภูมิบ่ฮ้อนปานใด ตัวต่อไปนะครับ อันนี้ลูกเจ้าสติงเวย์นะครับ ลูกเจ้าสติงเวย์ แม่เพิ่นก็นอนอยู่หั่นแหละ แม่เพิ่น นั่นแม่เพิ่น นี่เพิ่น ตัวนี้ออกวันที่ 26 พฤษภาคม 2564 นะครับ ตอนนี้ก็ได้ปีหนึ่งแล้ว 12 เดือนกับอีก 2 มื้อ 3 มื้อ ลูกสติงเวย์นะครับเนาะ แข้งขาใหญ่ ลำโตดี ใหญ่หนาเลิกครับ ติดเลิกติด นี่ลูกเจ้าสติงเวย์นะครับเนาะ สติงเวย์ 12 เดือนกับอีก 3 มื้อ น้องหมูตุ๋น เลิกครับ แข้งขาโบดใหญ่ แดงเข้ม กินหญ้า หญ้าให้ไว้ อันนี้ซีวาย ซีวายเพิ่น ซีวายสวยครับ ใหญ่ แข้งขาดีติด ได้โค้งนำแม่มา แม่บาซินเพิ่น ติดโค้งแม่บาซิน โค้งใหญ่ครับ มาให้เนื้อพ่อเพิ่น อันนี้ให้ลาย หนังย่น หนังย่น หัวโหนก ติดโบดนิดหน่อย หัวแดงครับ ตัวนี้ได้ 14 เดือน ตัวนี้ออก 20 นะครับ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ อ๋อ โชว์ของแล้วพุ่น เอานอน นอน นอน อันนี้ลูกสติงเวย์นะครับ มาเบิ่งแม่คอก แม่ใหญ่ แม่ใหญ่เพิ่นตัวนี้ แม่คอก ให้ลูกมาหลายแล้ว แดงกาฬสินธุ์ก็เป็นลูกเพิ่นครับ แม่เหลืองตัวแรกที่ให้ลูกออกมาอีก ก็เป็นลูกเพิ่นนี่ตัวนี้ละ ใส่พ่อแดงกาฬสินธุ์ไว้ แดงกาฬสินธุ์ก็มาจากเจ้ารักเจ้าสั้นนะครับ สายเลือดเพิ่น ตัวนี้จำบ่ได้ว่าพ่อเพิ่นตัวใด ก็งัวคอกนี่แหละ งัวคอกมาจากคอกนี่แหละ จำบ่ได้ว่าพ่อเพิ่นตัวใด เพราะว่าโดนแล้ว แต่ผมยังน้อย ตอนนี้ก็ติดท้องนะครับ ได้ 7 เดือนแล้ว 7 เดือนแล้ว 7-8 เดือนแล้ว กรกฎาคมนะครับ กรกฎาคม 65 นะครับ คาดว่าจะคลอดนะ ตอนนี้ก็ผสมเจ้า ผสมเจ้าพริกแดงไว้ เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด รอลุ้นเป็นจั่งใด แต่ว่าบ่ได้ผสมแยกเพศนะครับ ผสมรวมไว้ บ่ได้แยกเพศอีหยัง กินอิ่มแล้วก็นอนเบิดแล้ว อิ่ม เพิ่งมามื้อแรกมื้อนี้ เมื่อย คาดว่าสิเมื่อย ย่างออกมา ประมาณ 2 กิโลจากคอกเดิมมา คาดว่าจะเมื่อย กินอิ่มแล้วนอนทุกตัวแล้วนะครับ ครับ บรรยากาศบ้านๆ นะครับ ทุ่งนาฟาร์มนะครับ ทุ่งนา ทุ่งนาฟาร์ม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทั่วไปนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ โดยรอบธรรมชาติดีครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา สวยงามครับ ฝั่งพุ้นก็เป็นหนองสระ ปลูกลงผลหมากรากไม้ไว้ ว่างๆ เดี๋ยวค่อยไปชมตรงโน้น ไม้กำลังใหญ่ ปูปลากำลังใหญ่ กินอิ่มแล้วนอนไปแล้ว แถมอีกตัวหนึ่ง แถมตัวนอนอยู่นี่ พอล็อกไว้เลย บ่ติง <laughs> แต้มครับ แต้ม กินอิ่มแล้วนอนมาแล้ว พักผ่อนมาแล้ว พักผ่อน พักผ่อนมาเมื่อยๆ แม่เหลืองยังบ่อิ่มครับ กินต่อ พระโชค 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 ไอเบ้ เมื่อยบ่ <laughs> โอเคครับ เราฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ครับ ค่อยมาเจอกันใหม่ครับ